พี่หมูช่วยหนูด้วย
สวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีครับ
มีนายหน้าครับรับหิ้วของแล้วแต่ว่าแล้วก็จ่ายเงินไปแล้วด้วยครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่มารับของแล้วก็ตามตัวไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ
เราสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการละเมิดเนี่ยแหละครับ การดังกล่าวเนี่ยก็ว่าเป็นการทำละเมิดกับเราทำให้เราได้รับความเสียหายนะครับ เรื่องของสินค้าเนี่ยครับ เมื่อเราเอาซื้อสินค้าหรือเราสั่งสินค้าใครหิ้วมาเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการส่งมอบ เราผู้เป็นคนสั่งเนี่ยจะต้องได้รับการส่งมอบสินค้าใช่ไหมครับ หรือนะครับเราจะต้องได้รับสินค้านั้นที่เราสั่งซื้อนั้น แล้วก็เรื่องของการตกลงชำระราคากันด้วยนะครับ เราจ้างเขาด้วยว่าเออไปหิ้วของให้หน่อย เราตกลงราคาเขานะครับว่าค่าจ้างหิ้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่อง ตามกฎหมายอีกทีหนึ่งที่มีผลบังคับเหมือนกัน ซึ่งตามกฎหมาย ทีนี้มาดูข้อเท็จจริงนะครับ เราเป็นนายหน้ารับหิ้วของเลยครับในการซื้อของนะครับก็เป็นสัญญาฉบับฉบับหนึ่งอย่างที่ก็เป็นการตกลงกันทำสัญญาอย่างหนึ่งที่เราตกลงเนี่ยครับจะหิ้วของนะครับเอาของมาส่งให้เขานะครับ เมื่อตกลงกันแล้วนะครับ ปรากฏว่าจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยครับไม่เอาสินค้าไปให้แก่ลูกค้า มันก็เกิดประเด็นทางกฎหมาย มันมีความผิดนะครับ ความผิดก็คือเรื่องของการผิดสัญญานะครับ ตัวเองมีหน้าที่ในการส่งสินค้าให้แก่ลูกค้าที่สั่งซื้อของมาปรากฏว่าไม่ส่งสินค้านะครับก็เป็นการละเมิดผู้ว่าจ้างเนี่ยฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายนะครับค่าจ้างหรือเงินที่ชำระค่าสินค้าไว้แล้วล่วงหน้าได้จากผู้ที่หิ้วของ ซึ่งดังนั้นแนวทางแก้ไขก็คือเวลาเรารับจ้างหิ้วของเนี่ยครับเราควรจะมีการตกลงหรือทำส่งมอบสินค้าให้แก่ผู้ซื้อ การที่เรารับจ้างหิ้วของแล้วเนี่ยไม่ส่งสินค้าให้แก่ผู้ว่าจ้างเนี่ยมันเป็นความผิดเขาสามารถเรียกร้องดำเนินคดีได้นะครับ
ถ้าเราตามตัวเขาไม่ได้นะครับ
ลักษณะแบบนี้มันอยู่ที่เรื่องของการป้องกันตั้งแต่แรกเรื่องของการตกลงทำสัญญา ทีนี้เราจะสั่งซื้อของหรืออะไรอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ศึกษาบุคคลนั้นรู้จักกันดีพอไหมหรือรับคนส่งที่มีน่าเชื่อถือไหมอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีหลากหลายนะครับ ถ้าไม่สามารถติดตามได้ก็วิธีหนึ่งอาจจะแจ้งความดำเนินคดีก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมาหลอกเรานะครับ เป็นลักษณะฉ้อโกงไปก็ได้ ให้ตำรวจนำการสืบสวนหาบุคคลผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีก็ได้ครับ